ผมมักแห้งแล้วครับต้มเอียนครับสุดยอดเลยครับพี่น้องครับเบิ้งนะครับเด้อคำ อืม ผมจะบอกโอ้ไฟดับแม่มเลย โอ้ สวัสดีครับสวัสดีคนไทยทั้งประเทศและทั่วโลกครับผมขออนุญาตครับตอนนี้บรรยากาศยามแรงๆจังหวัดอุบลราชธานีครับเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจเพิ่งบินกลับมาจากกรุงเทพมหานครนะครับเนาะพี่น้องครับอาหารมื้อนี้ครับเมนูอีสานพาแซ่บครับขออนุญาตแนะนำต้มเอียนครับพี่น้องฝีมือมือปราบจอนนี่เองครับไปใส่บังลั่นมากนะครับเนาะสุดยอดหลายครับสุด อ่าสุดยอดของเนื้อคือหมาสุดยอดของปลาคือเอียนนี่นะครับ นี่นะครับต้มเอียนครับ เอียนหรือภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าปลาไหลนะฮะปลาไหลนี่คือเป็นปลาที่มันจะอยู่ในน้ำ ธรรมชาตินะครับเนาะขันปลาหน้าเอียนหน้านี่แห้งสีสุดยอดครับเพราะว่าเขาจะกินธัญพืชนะครับเนาะ ผมมักแห้งแล้วครับต้มเอียนครับสุดยอดเลยครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับเด้อคำ อืม ผมจะบอกโอ้ไฟดับแม่มเลย โอ้ย โอ้ยมาแล้ว
มาละ
เมนูนี่ครับสูตรนะครับเราจะมีพริก พริกสดนะครับ กระเทียมขิงก็มีข่ามีตะไคร้มีหอมแดงเรามาคั่วคั่วใส่ไฟนะครับใส่กระทะก่อนคั่วให้มันไม่ไหม้ให้มัน อ่าคือคั่วพวกเครื่องปรุงก่อนนะครับ พริกข่าตะไคร้หอมแดงนะครับกระเทียมนะครับใบมะกรูดนะฮะใส่หลังจากนั้นเราก็เอาขึ้นมาโขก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 สับสับ ปลาปลาไหลเราได้มาครับสูตรอีสานนี่สิเท่เหล่าขาวให้มันกินมันสิดูดปูด เลียนเมาเพราะเย็นเมามันก็ตายนอกหลังจากนั้นก็เอาเอาใบ ใบตะไคร้หรือว่าขี้เถ้านะหูดล้างน้ำดีๆล้างน้ำดีเอาลงหม้อต้มเดือดๆเอาเครื่องปรุงลงเครื่องปรุงเสร็จปุ๊บครับ กะจิมี่ใบกะเพรานะครับเนาะใบกะเพราเนี่ยเอ่อใบผักพายใส่ลงไปนะครับเนาะบักกวดเครื่องปรุงก็ธรรมดาครับน้ำปลาผงชูรสครับใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยครับผงชูรสครับนะครับต้มให้มันให้มันให้มันเปื่อยๆนะฮะเอียนนานี่ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับเอียนนานี่คือสารอาหารนี่มันคือสุดยอดนะครับเพราะ ธรรมชาติของปลาไหล มันจะหากินอยู่ในขี้ตมนะครับมันก็จะออกมากินพวกธัญพืชพวก พวกไอ้แพลงก์ตอนในน้ำนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวอุบลครับ มีโอกาสมาเที่ยวตรงหน้ามือปราบนะพี่น้องนะอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนนะพี่น้องเดี๋ยวก่อนก่อนไปขออวยพรให้พี่น้องทุกคนกินข้าวแซ่บเอ่อมวนกลุ่มที่เพื่อเราเอ่อเอลเอลบันเดาให้ใส่ได้ไปปกติมีเงินมีทองบ่ขาดมือนะครับเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับ เอาคำสุดท้ายครับเอ่อคำหนึ่งความสีหน้านะครับเนาะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนลำลำเรื่อยๆตลอดไปครับ จากใจไอ้จอนนี่ค่อยเสียครับสวัสดีครับ โอ้แซ่บหลายต้มเอียนต้มเอียน อืม